ฝนหยุด ท้องฟ้าดูสดใส ละอองน้ำเย็นชื่นใจ สีสันเต็มท้องฟ้า เจ้าสายรุ้ง น้องน้องเคยเห็นกันไหม บนท้องฟ้านั่นไง สดใสสวยเพลินตา สายรุ้ง มีเจ็ดสีกลมเกลียว สีม่วงสีครามสีน้ำเงินและสีเขียว ตามด้วยสีเหลือง สีแสด และสีแดง เจ้าสายรุ้ง เจ็ดสีสวยสดใส บนท้องฟ้านั่นไง สดใสสวยเพลินตา สายรุ้ง มีเจ็ดสีกลมเกลียว สีม่วงสีครามสีน้ำเงินและสีเขียว ตามด้วยสีเหลือง สีแสด และสีแดง เจ้าสายรุ้ง เจ็ดสีสวยสดใส บนท้องฟ้านั่นไง สดใสสวยเพลินตา
สวัสดีค่ะเด็กๆ เมื่อกี้เด็กๆฟังเพลงไปแล้วใช่ไหมคะ เพลงเกี่ยวกับสายรุ้งนั่นเองนะคะ สัปดาห์นี้ค่ะเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องของวัฏจักรของน้ำหรือว่าการเกิดฝนนะคะ ดังนั้น เมื่อเรา ฝนเกิดฝนตกเราจะสังเกตเห็นใช่ไหมคะ เห็นสายรุ้งแบบนี้เห็นไหมคะ วันนี้คุณครูมีสายรุ้งด้วยอ่ามีสายรุ้งมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ และคุณครูก็จะสอนให้เด็กๆทำด้วยนะคะ ใครอยากทำบ้างเอ่ยนะคะ คุณครู แนบ ก้อนเมฆไปให้นะคะ แล้วก็มีสายรุ้งแบบนี้ให้เด็กๆระบายสีแล้วก็ตัดนะคะ กิจกรรมเด็กๆจะได้ทำกันในท้ายบทเรียนนะคะ ก่อนอื่นค่ะ เดี๋ยวเรา สังเกตดูซิว่าสายรุ้งเนี่ยมีกี่สีคะเด็กๆรู้ไหมเอ่ย ใครรู้ตอบเสียงดังๆค่ะ สายรุ้งด้านหลังของคนมีกี่สีคะ อ่าเมื่อกี้เพลงบอกว่าสายรุ้งมีเจ็ดสี และสายรุ้งเกิดจากอะไรคะ หนูรู้หรือเปล่าเอ่ย อ่า เรามาดูกันค่ะว่ารุ้งเกิดมาจากอะไรนะคะ
รู้ไหมสายรุ้งเกิดจากอะไร เมื่อแสงสีขาวจากดวงอาทิตย์วิ่งผ่านละอองน้ำหักเหออกมาเป็นแสงเจ็ดสีเข้าสู่สายตาเรา รุ้งจะเป็นวงกลมที่เราเห็นเพียงครึ่งเดียวเพราะว่าเรายืนอยู่บนพื้นด้วยหลักการนี้เราสามารถสร้างรุ้งเล่นเองได้ด้วยนะ
แบบนี้นี่เอง
แบบนี้นี่เอง เห็นไหมคะ แบบนี้นี่เอง สายรุ้งเกิดมาจากอะไร และวันนี้ค่ะ คุณครูก็มีกิจกรรมให้เด็กๆดูด้วยนะ อ่า มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ กิจกรรม มหัศจรรย์รุ้งเจ็ดสีค่ะ รุ้งเกิดจากอะไรเรารู้มาแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกิจกรรมสร้างสรรค์กันนะคะ วันนี้คุณครูจะดูกล้ามเนื้อมือเด็กๆด้วยนะคะ แล้วก็การใช้สีค่ะ การไล่สี การระบายสีนะคะ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำมหัศจรรย์รุ้งเจ็ดสี มีอะไรบ้างนะ เด็กๆดูคำศัพท์ที่ลอยอยู่บนท้องฟ้า นะคะ จะมีคำศัพท์แอบซ่อนอยู่เด็กๆเห็นไหมคะหนึ่งคำ สองคำ สามคำ และสี่คำค่ะ คำที่หนึ่งค่ะ อ่า เด็กๆเห็นไหม คำที่หนึ่งคำว่าอะไร กรรไกร กรรไกรแบบนี้เลยค่ะเด็กๆ นะคะ วิธีการจับกรรไกรนะคะ ถ้าเราไม่ใช้ก็ปิดให้สนิทแบบนี้ค่ะ แล้วก็จับนะคะ ใช้หัวแม่โป้งค่ะ ใส่เข้าไป นะคะ และนิ้ว ใส่แบบนี้นะคะ เวลาจัดตัดกรรไกรนะคะ ห้ามใช้มือนี้มาจับด้านฝั่งที่เป็นคมนะคะ เพราะมันจะก่อให้เกิดอันตรายกับเด็กๆได้นะคะ ต่อไปค่ะ เด็กๆเห็นไหมกอไก่ลอยอยู่บนท้องฟ้า สระอาตามหลัง และวอแหวนอยู่หลังท้ายค่ะ อ่านว่า เก้า เก้า นะคะ เด็กๆอ่านตามคุณครูด้วยนะคะ กาวเขียนแบบนี้นะคะ อ่า นอกจากกาวแล้ว นี่คุณครูก็มีกาวด้วยนะคะ นอกจากกาวแล้วเราก็จะมีก้อนเมฆที่คุณครูให้ไปค่ะ เห็นไหมเอ่ย ของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะคะ ไม่ต้องกังวลนะ เราจะทำหลายรูปแบบค่ะ แบบนี้ค่ะ ใครที่ได้สีขาวล้วนๆไปก็ระบายสีด้วยนะคะ อาจจะแต่งเติมแก้มเป็นสีชมพูก็ได้ คุณครูไม่ว่าเลยนะคะ แล้วเสร็จแล้วระบายสีเสร็จแล้วก็ใช้กรรไกรค่ะ ตัดตามเส้นโค้งเลยค่ะ เด็กๆตัดด้วยตัวเองได้เลยนะคะ เมื่อตัดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะออกมาในรูปแบบนี้ อ่า ด้านบนแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ เช่นแบบนี้ล่ะ ที่เป็นสีสีรุ้งอะ ทำอย่างไรล่ะคุณมน อ่า คุณครูมนก็มีไปให้เหมือนกันค่ะ เป็นแถบสีแบบนี้เลย นะคะ แถบสีแบบนี้เลยเด็กๆเห็นไหมคะ อ่า ด้านบนมีเขียนไว้ สีม่วงนะคะ มอม้า ม่วง เด็กๆอ่านตามคุณครูค่ะ ม่วง คราม น้ำเงิน เขียว เหลือง แสด แดง สีรุ้งจะมีทั้งหมดเจ็ดสีค่ะ ไล่มาจากด้านล่างเลยนะคะ จากแถบล่างเขาเรียกว่า ม่วง คราม น้ำเงิน เขียว เหลือง แสด และแดงนะคะ ด้านหลังของคุณครูมนนะคะ ก็จะมีสีรุ้งเห็นไหมคะ อ่า สีรุ้งด้านหลังเลยนะคะ เด็กๆเมื่อใช้กรรไกร เอ้ย ระบายสีนะคะ เสร็จแล้วก็ใช้กรรไกรตัดค่ะ ตัดเสร็จแล้วก็จะเป็นริ้วๆแบบนี้ เดี๋ยวให้ทำตามคลิปที่คุณครูมนทำไว้ให้ดูแล้วนะคะ อ่า เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ
Red, orange, yellow, green, four of the colors of the rainbow. Blue, indigo, violet, three more to make the full set.
ค่ะขั้นตอนนี้เด็กๆระบายสีนะคะ
So
เริ่มจากสีม่วงเลย ค่ะ
you must not forget
การระบายสีนะคะเด็กๆ
all the lovely colors of the rainbow.
พยายามนะคะ กดสีให้สม่ำเสมอนะ คะ
You can change red, blue or green,
กดสีไล่มาให้สม่ำเสมอ
and all the lovely colors in between.
ระบาย แนวไหนก็ให้ระบายเป็นแนวเดียวกันนะคะ แนวตรงก็ตรงลงมาเลยนะคะ
Orange, yellow, green, four of the colors of the rainbow.
เพื่อให้ สีนะคะมีความกลืนกลมกลืนนะคะ สีที่สองค่ะ
Indigo, violet,
เป็นสีคราม
three more to make the full set. So calling chameleon, don't you know
ระบายไล่สีไปเรื่อยๆ เลยค่ะ
you can match the colors of the rainbow?
ในระหว่างที่ระบายนะคะ เด็กๆจะต้องจดจำสีด้วยนะคะ มีสีม่วงเสร็จแล้วสีคราม ต่อไปสีน้ำเงินค่ะ จะมีความเข้มขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ อ่า เสร็จสีน้ำเงินแล้วใช่ไหมคะ ต่อไป สระเออยู่ข้างหน้าตามด้วยขอไข่ออกเสียงเขียวค่ะ สีเขียวนั่นเอง เด็กๆระบายสีด้วยตัวเองนะคะ ให้สวยงามเลยนะคะ พยายามกดสีให้เข้มๆสม่ำเสมอ อย่าให้เห็นพื้นสีขาวนะคะ เพราะกล้ามเนื้อมือของเราเริ่มแข็งแรงแล้วค่ะ สีต่อไปคือสีเหลืองนะคะ ภาษาอังกฤษ yellow นะคะ และเหลืออีกสองสีสุดท้าย สีแสดค่ะ สีแสดกับสีส้มเป็นสีประเภทเดียวกันนะคะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า orange orange อ่า ระบายสีส้มเสร็จแล้วและสุดท้ายค่ะ สีแดง red โอ้โห เด็กๆเห็นไหมคะ สีรุ้งเนี่ยมีความสวยงามมากๆเลยนะคะ ว้าว เมื่อระบายสีเสร็จแล้วค่ะเด็กๆ อ่า ใช้กรรไกรนะคะ ตัดเป็นเส้นค่ะ ตามแนวเส้นที่คุณครูให้ไปเลยนะคะ สีเหลือง สีแซด อ่า ได้มาแล้วค่ะ ให้นักเรียนนะคะ ทากาวบริเวณคำศัพท์ที่คุณครูเขียนไว้เลยค่ะ อ่า จัดวางเรียงสีให้เรียบร้อย แล้วก็ทากาวแปะลงไปเลย เอาละค่ะ เด็กๆก็แปะให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ผลงานของเด็กๆก็จะปรากฏเหมือนที่อยู่ในมือของคุณครูเลย เห็นไหมคะ เด็กๆก็จะมีสีรุ้งเป็นของตัวเอง ว้าว เมื่อเสร็จแล้วให้นักเรียนนะคะ เขียนชื่อของตัวเองด้านหลังเลยค่ะ เขียนชื่อนามสกุลและก็เลขที่นะคะ แล้วก็แนบมาให้คุณครู มาส่งคุณครูในวันถัดไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ มหัศจรรย์รุ้งเจ็ดสี ขอลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย